นี่เราจะทำการไปตีตัวอะไรนะครับคุณคำล่าครับ
ราชินีเวทมนต์ฮะ
ก็เดี๋ยวจะได้มาดูวิธีตีกันนะครับ ว่า Boss ตัวนี้เราต้องกำจัดมันยังไง ซึ่งตานี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับ ก็เบื้องต้น map จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกเขาไหมเนี่ย <laughs> นี่นะครับพวกห้องประชุมก็ต้องทำ quest มาไล่มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่เข้าประตูไม่ได้ต้องมาเก็บกุญแจตรงนี้ก่อนนะครับผมแบบติ๊กให้ดูนะตรงนี้นะครับ ก็คือต้องสู้กับมังกรตัวหนึ่งอ่ะหรือถ้าไม่สู้ก็วิ่งเข้าไปเก็บเลยนะครับก็จะได้กุญแจมานะครับ แล้วก็เข้าประตูทำ quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับจนเราจะได้มาตี Boss ตัวนี้ก็ อย่าเสียเวลาอธิบายลุยเลยแล้วกัน ตรงนี้จะมีลูกหินนะครับ เราสามารถกระโดดหลบได้ ได้ก็เฮียแล้วครับโทษทีฮะ แต่ถ้าเราไม่รีบนะครับเราสามารถกระโดดหลบได้ตั้งแต่ บนคานตรงนั้นนะครับมันจะมีที่ให้กระโดดจุกอยู่แต่ว่าผมขี้เกียจนะ รีบไปตีเลยแล้วกันเราทำเวลา นี่ครับก็ผมตายไปประมาณ3รอบแล้วนะก็ ไม่รู้รอบนี้จะผ่านไหม อย่างน้อยเราตีอีจอมอีแม่มดตัวแรกตายให้ดูก่อนแค่นั้นพอใช่ไหมครับล่ะ
อืม
<laughs> วิธีตีมันง่ายนิดเดียวฮะด่านแรกแต่ด่าน2ผมไม่ผ่านนะ นี่ครับเราก็จะเข้ามาเจอกับ Boss นะครับ ไป นี่ ตัวนี้เราไม่สามารถตีมันทันทีได้นะครับให้สังเกตดูที่แม่มดที่อยู่ตรงพื้น นี่นะครับที่มันมีเนี่ยโล่สีทองอยู่นะครับวิ่งมาตีไม่ต้องตีให้ตายก็ได้นะตีให้มันแตกก็พอนะครับเนี่ยไล่ตีไปครับ แล้วเกราะของแม่มดก็จะเสื่อมสลายไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยพอตีครบจังหวะปุ๊บแม่มดจะตกลงมานะครับ ได้เวลาซัดแล้วครับตอนนี้ก็วิ่งไปใส่เลยนะครับ โอเคตรงนี้ถอยนะครับไม่งั้นเราจะโดน damage มันตอนมันระเบิดนะครับ ผมมีประสบการณ์แล้วจากตาที่แล้ว โอ้ยโอ้โอ้ ไม่ต้องกลัวเจ็บเยอะนะครับเพราะว่าเวทหนังสือที่เราโดนอ่ะเลือดเราลดนิดเดียวนะครับ ก็พยายามวิ่งหาไปเรื่อยๆแล้ว รอบหน้าแม่มดน่าจะตายแล้วนะครับ วิ่งหาเอ๊บหลบหนังสือครับหลบ ตีตัวนี้ครับ โอเคครับ ตัวที่มีโล่ไปเรื่อยๆ
อาจจะคิดว่ามันง่ายนะฮะ
อุ้ยมันเริ่มแรงแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรยาเราเยอะครับมันตกลงมาแล้ว ก็เล็งมันเหมือนเดิมครับ ตานี้น่าจะตายครับ โอเคครับชนะแล้วนะแล้วเดี๋ยวมันจะเข้า cutscene นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ยากครับแต่ตัวยากเนี่ยอยู่ตัวนี้ ผมก็ยังไม่ช่ำเหมือนกันไม่รู้จะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวตรงนี้จะตัดออกนะครับ <laughs> รอบเราจะตัดจนรอบที่เราชนะนะครับ <laughs> ก็จะมี cutscene ให้ดูครับสวยๆงามๆแบบนี้ไป โอ้ไม่นะ ลูกของข้า
My beloved,
<coughs>
have no fear.
รอแม่นะแม่จะปกป้องเจ้าด้วยอ้อมกอดนี้
I will hold thee. Patience. Ye will be countless born.
ตัวละครก็ ตัว Boss เองก็จะกำเนิดมา ให้เราเห็นนะครับ Boss อีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนฆ่าแม่เขาเสร็จแล้วลูกเขาเกิดมาพอดีนะครับ
Upon my name as Ranni the Witch.
ข้าขอประกาศในนามของแม่มด
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เจ้าจะไม่มีวันทำนิทราโคลนของ มารดาข้าแปดเปื้อน และเขาเกิดมาล้างแค้นเรานะครับ
Foul trespasser.
เจ้าคนบาปหนา
Send word
จงเล่าขานสืบต่อไป
far and wide
แล้วแมปสวยมากนะแมปนี้อย่างสวยเลยนะครับ
of the last queen of Caria,
ถึงจันเพน Renala ราชินีองค์ สุดท้ายแห่งคา
Rennala of the Full Moon,
เรีย เหมือนเราดูนารูโตะอะ <laughs> นี่ค่อยๆลืมตาด้วย
and the majesty of the night she conjureth.
และวีรกรรมแสนสง่างามยามค่ำคืนของนาง โอ้โหมัน เอ้า มัวแต่กินยาเรียบร้อยเลยกู
Come, O Swamp Dragon.
My little Rani,
ชนะแล้วครับทุกคนครับ
my dear daughter,
ไม่ยากนะครับก็คือการที่เรา ดู summon ไม่ต้องหัวเราะครับ
leave thy life to
คนดูไม่ต้องหัวเราะนะครับคุณคำล่าไม่ต้องหัวเราะ การเล่นคือการที่เราวิ่ง เข้าไปประชิดตัวในระหว่างที่เขาจ่าย skill นะครับวิ่งพยายามวิ่งจ่อๆนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเน้นใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ตอนเสก summon พยายามวิ่งไปให้ไกลที่สุดถ้าเจอมังกรก็วิ่งออกจากจอให้ไกลที่สุดเลยครับ และหลังจากนั้นครับสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุด หลังจากตี
Where did ye flee, my sweetings?
Boss ได้นะ ครับ มันคือตรงนี้ครับ
Come out from whence ye hide.
นี่ครับ พูดคุยกับเขาครับ
Ah, is it thy will to become?
เราสามารถเกิดใหม่ได้ตรงนี้ครับนี่เราจะต้องมีหยาดตัวอ่อนก่อนนะครับการเกิดใหม่หมายถึงการที่
Be not alarmed, nor afeared.
เขาเรียกอะไร นะคำล่าขอเสียงหน่อยฮะ
I would birth thee as a sweeting,
การรีอะไร
fair and fine.
re status
Restate
re status นั่นเองนะครับก็หลังจากชนะแล้วเราก็จะสามารถมา re status ตรงนี้ได้นั่นเองครับ ผม
Art thou now? Be not alarmed,
แค่นั้นเอง ซึ่งหลังจากชนะแล้วเราจะสามารถเปิดวาร์ปตรงนี้ได้เพิ่มด้วยนะครับนี่ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
nor
Subscribe ให้ช่อง Topping Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ